ครับ นี่ เอ็นเล้าใจพี่บอยโชว์15 กี่นาทีบอยกี่นาที15นาทีไหวไหมหรือ10นาที
15 นาทีก็ได้
15นาทีครับ
เหลือเหลือเกินนะ
เฮ้ยนี่เล่นสดเลยเหรอ
เฮ้ยเล่น beatbox เลยเหรอ เล่น beatbox เลยเหรอ
เบรกนะครับการเล่นเบรกหน้าหลังนะครับการ control เดินหน้าหลังซ้ายขวานะครับ เวลาเราขี่รถนะครับผม มันไม่ได้หมายความว่าเราขี่แค่ข้างหน้าอย่างเดียวนะฮะหรือ ไม่ได้ขี่แค่การ กระโดดอย่างเดียวนะครับผม มันยังมีการเคลื่อนที่ตัวได้มากกว่านั้นนะครับเช่น เคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับ ถอยหลัง นะครับผม ไปทางซ้าย นะฮะไปทางขวา นะฮะหรือกลับตัว นะครับผมกลับซ้ายกลับขวา นะฮะ กลับ180ปรบมือหน่อย ต่อไปนะครับผม เดี๋ยวผมขอ ท่อหน่อยขอท่อหน่อย
โอ้ใครจะยกให้มึงไหววะ
140 160 180นะครับ เมื่อเรา control ได้นะครับนั่นคือ อวัยวะนะรถตัวนี้จะกลายเป็นขาของเรา
ใช่
เอากลายเป็นอวัยวะที่33นะฮะ ครับผม
แต่ใครไม่เคยดูบอย
<laughs> ก็ เดี๋ยววันนี้มีกิจกรรมสนุกสนุกกันอ้าวขอเสียงปรบมือได้เลย ขอปรบมือ
ให้มาครับ
ก็เลยลงมาเลย
มีความเสี่ยงนะครับการมาดูโปรบอยแต่เสี่ยงแน่นอน
เดี๋ยวจะขี่ข้ามท่อแบบปกติก่อน
ขี่ข้ามท่อเหมือนกระโดดข้ามท่อนะฮะกระโดดข้ามท่อ
เวลาเราเจอท่อใช่ไหมครับเจออุปสรรคนะครับเรา ก็ไม่รู้ว่าจะไปยังไงนะครับแต่ว่า ถ้าเมื่อเรามีการใช้เบรกนะครับการ control ตัวที่ดีนะครับผมเราก็จะสามารถผ่านไปได้นะครับ พื้นฐานนะครับการขี่นะครับ ขึ้นนะครับ
นี่พื้นฐานนะครับพื้นฐานกูยังทำไม่ได้เลยครับ
มันคือการแตะนะครับมันคือการแตะแล้ว ดีดตัวขึ้นไปแล้วส่งรถไปข้างหน้านะครับดูไปที่ช้าๆ นะครับผม ช้าๆนะครับดูนะครับ
โอ้โหอันตราย อันนี้เขาเรียกสิ่งกีดขวางนะครับ สิ่งกีดขวางนี่อายุเท่าไหร่ครับ ลูกเป็นแม่น้ำน้องยัง ดูใกล้ๆนะครับดูเทคนิคของเขาใกล้ๆนะครับ แต่ว่าเด็กๆช่วยผู้ปกครองช่วยมีดูแลบุตรหลานของท่านด้วยครับ นี่อย่างนี้นะครับผมเคยทำแล้วคว่ำโบ๊ะเลยครับ ขอเสียงปรบมือให้โปรบอยหน่อยครับ
ต่อไปมันจะค่อยๆยากขึ้นเรื่อยๆต่อไปนะครับเรามาดูกัน control ล้อเดียวบ้างนะครับผม control ล้อเดียวยังไง นะครับในกรณีที่เรา มีการทรงตัวได้นะครับเช่นนะ หนึ่ง ทรงตัวยืนได้ดีนะครับผม control ยืนได้ดีนะครับเป็นลักษณะนี้ นะครับผมทีนี้ จะข้ามอุปสรรคนะครับข้ามสิ่งกีดขวางโดยไปที่
ข้ามบริษัทครับ
ไปแบบล้อเดียวเขาเรียกว่า back wheel hop นะครับเอาดู
Back wheel hop ครับ นั่นแน่ อันนี้ก็ยังพื้นฐานอยู่นะครับ
ต่อไป
กูก็ทำไม่ได้อยู่ดี
ในกรณี ข้ามเขาเรียกว่า ไปต่อ กับอุปสรรคอีก ข้ามผ่านช่องว่างหรือว่า รอยต่อที่ไม่สามารถวิ่งได้นะครับ
ครับ
รันเวย์ไม่มี ต้องไประยะการ take ดูกันครับผม อันนี้
เวลาที่ขอใครนอนไม่ใช่ผมนะครับผมจะไม่นอนลงไปนะครับ พื้นฐานอีกแล้วครับพื้นฐานอีกแล้ว
เป็นน้ำเปล่าเหรอ
เตรียมเสียงปรบมือของท่านไว้นะครับ
ไปเดินอ้อมหลังเวที
ยังครับยัง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวให้ป้าแมวให้
เทคครับ นั่น โอ้ ที่สุดแล้วครับทีมชาติไทยเอาคนแรกของประเทศไทยนะครับทีมชาติจบครุศาสตร์จักรยานมามีเปล่าวะคณะนี้ ครุศาสตร์จักรยาน
ดูใหม่อีกทีนะครับดูใหม่อีกที
โบบอยเป็นคนที่ชอบสอนมากใครอยู่ใกล้จับสอนหมดเลยนะครับ มีคนก็จับสอนเขาบอกว่าผมมาเล่นบีบีกันครับพี่
โอเค แล้ว3ลูกใช่ไหมครับขอแทบปูนอีกอันนึงครับผม
แต่ละท่อห่างกันประมาณ1 เมตร 30นะครับ ใจจดใจจ่อนะครับสมาธิ ศีลปัญญา ใช่ไหม อิทธิบาทสี่จบด้วยทะเย นั่นหนึ่งครับสองครับสามครับ สุดยอดบอย ขอเชิญต่อครับต่อนอนครับ ต่อวรวุฒิพานุมาตรครับเป็นคนที่ชอบนอน
เอาที่ชาร์จฟิวอะสายอยู่ข้างหน้านะ หน้ารถที่ชาร์จอยู่ข้างหลัง
เทคแล้วเหวี่ยงขึ้นครับ เทคเหวี่ยง โอ้โห ครับ บางคนก็ไม่เคยเห็นเลยคราวนี้เห็นด้วยตานะครับ นี่ โอ้ตรงนี้เหรอไม่ใช่อีกทีครับขออีกทีครับ
ดาราดารา
เย้
เอาไว้นี่เอาไว้กับพี่ห้าวนี่
ขอเสียงครับ
นี่ไง นี่ นี่ไงมาแล้วเพิ่งปั่นมาแน่เลย แสดงว่าไปสนามมา เอาเหงื่อเอาเหงื่อ ใช่
นั่น
โอ้
โอ้โห ขอบคุณครับ ครับผม
จักรยานหนักไหมอาจารย์